จิโปม อันนี้กินครั้งแรกเนี่ยนะอันนี้ อันนี้ผมกินครั้งแรกนะ
ฮะ
อันนี้กินครั้งแรกนะ
เอาปกติเอาไปทำอะไรกิน
มีแตะหมก มีแตะหมกอยู่บ้านเนาะ
เอออันนี้มีแต่หมกอืม
เออหมูปลาแท้
โอ้
กินครั้งแรกก็ได้นะ
เตะบอลน้อยเดียวลงไหมห่อนครับเนี่ย
อือหื
เฮ้ยเปียกไปเหรอ
อทีมงาน โอ้ย
อ่ะล็อกพัดลมมาสั่นล็อกใส่ตรงนี้เนาะขั้นตรงนิดหน่อยมีเหรอ อันนี้ไอ้ไส้
เอาล็อกเลยครับตัวนั้นล็อก
อันนี้แม่ค้าใหญ่
ตัวนี้มันมาหาผมละ
คือ
จีโปม
อะไรนะ
โอ้ยเมียเก็บเฮ็ดแล้วล่ะ พี่น้อง โอ้ยไปย่างไปใส่ก็เตะแต่เฮ็ดเอาเลย
ตั้งใจคุจิโปมด้วยนะ
อืม
ตั้งใจคุจิโปมได้เฮ็ดเนี่ย
โอ้ยเบิ่ง
นั่นดอกอันนี้พานเดียวครับ พี่น้อง ดูที่มือกันครับนั่นถึงเลยนั่นสุดยอดเอาเอานี่
จิโปมหรืออิหยังคือจั่งจิ้งหรีดน่ะ
เนาะอืมผมก็อยากรู้กันเลยครับว่าสุดเสียงขนาดนี้มันจะได้ไหม รู้ลึกจริง ๆ รู้นี่
มันจะเห็นบ่คะนั่น
ลากไม้อีกต่างหาก อืม
อ๋อมันยังลงไปอีกอะ
ยอมแพ้ไหม
อืมเยี่ยมแพ้หักใหม่นี่แหละ
มันมีรู้ไหมมีตัวไหมนะเนี่ย
จักวะเอาเสียมหน่อยมาดู
ฮะเปลี่ยนเสียมแล้วครับ ยอมครับ
มันบ่วะเนี่ยเห็นไม่ดีว่ะ
สุดมือมั้งครับ
บ่เห็นเลยว่ะ
ยอมครับ
บ่เห็น
งั้นพ่อลองคุดให้ด้วย
มันห่างไหมพ่ออืมนี่ดินี่ดิโตมันแม่นบ่นี่ดิ
เออนางไม่ยอมครับเลยนางไม่ยอมครับเอาสุด สุดเสียมมาครับมาสุดมือมาเฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ เป็นไงตัวนี้
เหงื่อแตกพักๆ
ตัวใหญ่นะ <laughs> แม่ไม่พูดว่าไง
เขาถ้าเขาถามเจ้าเจ้าก็เอานี่ไหม ตัวนี้เขาเอิ้นว่าหยัง
ตัวนี้ก็เรียกชื่ออื่นว่าอย่าง
ออกออกหมดแล้วออกหมดแล้ว
อืม ผลงานครับ เต็มคาราเบลทำความสะอาดนอกน้ำครับ
ตังคุณ
กินกินกินกี่โปมได้นะ แต่อย่ากินโปมนะคำว่าโปมนี่.